หลังจากที่ นึ่งข้าวนะ ตอนนี้กำลังนึ่งข้าว แล้วก็ไฟ ในเตาถ่านก็ อ่า ที่ใส่เขาเรียกว่าใช้ฟืน นะ ในการ นึ่งข้าว นะ นึ่งข้าว ข้าวแต่ละเม็ดอะมีคุณค่านะทุกคน คือดาวเรืองดูดวงเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่ทำนาไม่เป็นเลย นะ เพราะส่วนเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยคือได้ทุนเรียนหนังสือแล้วก็ ได้แต่เรียนหนังสือนะ แล้วก็ทำงานบ้างนะ เหมือนรับจ้างหรืออะไรด้วยนะ แต่ว่าได้ทุนเรียนก็ จะไม่ได้ทำนา แล้วก็ที่บ้านก็จะไม่ทำนา ส่วนมากจะทำสวนกัน การทำนาหรือว่าไปทำนาเนี่ยจะ สามารถทำได้ก็คือ แค่ ดึงต้นกล้านะ ต้นกล้าของข้าวอ่ะ เมื่อก่อนเขาจะเป็น นาปรังเนาะ ก็จะปลูกแบบลักษณะที่แบบว่าใช้ปลูกปลูกปลูกกันเป็นต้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 นอย่างเงี้ย ก็ลองปลูกดูแล้วนะ ทำไม่ได้ นะ ทำได้ต้นหนึ่งเนี่ยเขาได้เป็นสี่ห้าต้นแล้ว แล้วเราเวลาเราจิ้มลงไปข้างในอ่ะ จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันจะตายไหม หรือว่ามันมันอ่า มันมันจะมันจะลงดีไหม เราก็จะหยั่งอยู่นั่นแหละนะอ่ากลัว อ่าเพราะว่ามันอยู่ในน้ำเนาะ เราจะมองไม่เห็นว่าอ่าลงในดินเยอะเยอะเยอะหรือยังหรือยังไงอย่างเงี้ยแหละ มีความรู้สึกว่ามันเออเราไม่เห็นนะ ก็เลยทำช้าแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำไม่ได้นะ ได้แค่แบบได้แค่ถอนต้นกล้าไว้ให้นะ แล้วก็มัดมัดมัด ต้นกล้าให้เขานะอ่าก็ทำได้แค่นั้นนะ แต่ในลักษณะที่จะพูดถึงว่าตอนนี้การทำนาก็เปลี่ยนไปเยอะแล้ว เดี๋ยวนี้จะส่วนมากก็จะเป็นนาหว่าน แต่ก็ยังมีอยู่นะนาปรังนาอ่าที่ ที่ยังใช้อยู่นะ ยังยังเห็นอยู่มั่งในชนบทนะ แต่ไม่เยอะแล้วส่วนมากจะใช้เป็นนาหว่านแล้วนะ แล้วก็จะใช้เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือเยอะอ่าอันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องข้าวกัน นะ เรื่องข้าว ข้าวเนี่ย คือจะเป็นคนที่แบบว่าเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นคนที่แบบว่าเออ เป็นอ่าตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะ ก็จะแบบอ่าไม่ได้ห่วงอะไรหรือว่าไม่ได้อ่ามีอะไรที่จูงใจในเรื่องข้าวเรื่องอะไรเนี้ย แต่แม่จะจะบอกเสมอพูดแบบเหมือนแม่หรือว่าทุกๆคนอาจจะพูดอยู่เสมอว่า เอา ทำนาไม่เป็น ทำนาก็ทำไม่เป็นอ่างานหนักก็ทำไม่ได้ แล้วจะแล้วจะเป็นยังไงต่อไปข้างหน้าจะเป็นยังไงคือเขาห่วงอนาคตเรานะเขาก็พูดแบบนั้น แล้วเราก็เป็นคนที่ปากกล้าก็ก็เถียงตอบเลยนะ บอกว่าอ่าแม่ดูก็แล้วกัน หรือทุกคนดูก็แล้วกันนะว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ย อ่า จะขายข้าวให้คนกินนะ เหมือนกับพวกเจ๊กอะนะ เขาเรียกว่าทาง ทาง ทางเหนือเนี่ยเขาจะเรียกคนจีนน่ะว่าเจ๊กนะ เหมือนคนจีน อ่า เขายัง เขาไม่ได้ทำนา แต่ว่าเขายังมีข้าวขายเลย เขามีข้าวขายให้เรากินนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เถียงเข้าไปแบบข้างๆคูๆอย่างนั้นแหละนะ เออ ในความที่เราเป็นคนที่แบบว่า เออ อ่า อยากจะเอาชนะด้วยนะ เออ เราก็จะเถียงไปอย่างนั้นแหละนะ เออ แต่จริงๆแล้วเป็น อ่า ก็ทำงานไม่ ไม่แบบทำงานหนักไม่ได้ ตัวใหญ่ก็จริงนะ แต่ทำงานหนักไม่ได้ เออ เหมือนแบกหามอะไรหนักๆไม่ได้นะ ก็เลยแบบว่า อ่า ส่วนมากจะเป็นงานเบางาน อ่า ทำสวนหรืออะไรเงี้ยทำได้นะ เออ ได้มาพูดถึงเรื่องข้าวเนาะ เรื่องข้าวนะ อ่า แล้วก็เห็นคนที่กินข้าวแล้วก็แบบ ทิ้งอะ เราก็จะเสียดาย แล้วก็รู้สึกว่า โอ้ น่าเสียดายจริงๆ เพราะว่าบางทีทิ้งแบบ เออ นะ เออ กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดนี่ยากนะ เพราะเราเห็นการทำงานหรือว่าทำนาทำอะไรเนี่ย แต่ แต่ละอย่างเนี่ย ค่อนข้างจะยากเลยนะทุกคนนะ อืม อันนี้ก็จะเทข้าวใช่ไหม เออ นะ เทข้าว อืม นะ เออ ก็จะวางบนในโบกนะ อ่า ที่บ้านเขาไม่ได้เรียกโบกนะ เขาจะเรียกว่าไอ้ตรงนี้จะเป็นในลักษณะที่เรียกว่า กวะ กวะข้าวนะ กวะข้าว อืม เราเรียกว่าเป็นกวะข้าวนะ ก็จะแบบ เอ่อ คน คน คนนะ คน คนให้มัน อ่า ให้ไอระเหย อ่า แล้วก็เอาใส่ ในหวดนะ ในหวด อืม นะ เออ เราก็จะคน คน คน คนนะ แล้วถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเขาก็จะเอา หน้าเนี่ย เมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยดาวเรืองจะเอาหน้าอ่างไอข้าว นะ อ่า อ่างไอข้าวก็จะทำให้รู้สึกว่าน้ำ อ่า หน้าตาเนี่ยมีน้ำมีนวลขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ดู อ่า เลือด เลือดลมสูบฉีดนะ เออ ก็เรียกว่าไปเป็นประโยชน์ แล้วก็น้ำซาวข้าวเนี่ยก็ใช้ล้างหน้านะ อ่า ไม่ ไม่ ก็คือ อ่า สมัยก่อนเนี่ยจะไม่เป็นคนที่ไม่มีสิวนะ อาจจะใช้น้ำ น้ำ อ่า ซาวข้าวนี่แหละ อ่า เขาเรียกว่าน้ำข้าวมวกนะ ทางเหนือก็เรียกน้ำข้าวมวกนะ อ่า ไว้ อ่า ล้างหน้า นะ ล้างหน้าล้างตานะ เออ ก็จะ อ่า รู้สึกว่าจะมีผล อ่า มีประโยชน์นะ ออกจะออกเปรี้ยวๆนิดๆเนาะ เออ แล้วก็เอาไว้ อ่า บางทีก็เอาไว้ดอง อ่า ผักนะ เป็นผักดองผักอะไร ผักเสี้ยน อ่า ผักกาดดองอะไรเงี้ย ก็จะใช้น้ำซาวข้าวในการ นะ อันนี้ก็จะ ตักใส่ กระติบข้าวนะ ใส่กระติบข้าวไว้นะ เออ อันนี้มาพูดถึงเรื่องข้าวนะ มีคุณค่ามาก ๆ เลยใน ใน คือตอนเด็ก ๆ เนี่ย ตอน อ่า อยู่ประถมนะ อ่า อายุประมาณ เจ็ดแปด ขวบนี่แหละ ก็จะมีบ้านหนึ่งนะ อ่า มีนักเรียนคนหนึ่งเนาะ คือเพื่อน ๆ เนี่ยเขาจะไม่ เขาจะไม่มีใครเล่นกับคนนี้เลย และเราก็จะเป็นคนที่แปลกอะ อ่า เดี๋ยวจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกนะ หลายอย่างนะ อันนี้จะเล่าเฉพาะ อ่า ด อ่า เพื่อนคนนี้เนาะ เป็น เป็นเด็กผู้ชายนะ แล้วก็ อ่า เขาก็จะแต่งตัวในลักษณะที่แบบว่า กางเกงเขาจะตัวเบ้อเร่อเลยนะ ตัวใหญ่นะ ของนักเรียนน่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นไซซ์ที่ใหญ่ปกติ แล้วก็จะใช้อะไรอะ อ่า ใช้ยางรัดอะมัด มัดให้ ให้ไม่ ไม่ให้ใหญ่อะเนาะ มัดกับไอ้ ไอ้ตรงที่ อ่า อ่า เป็นหูอะนะ เออ เขาก็จะ เอ่อ ใช้มัด มัดที่ตรงที่เป็นหูนะ แล้วก็จะเล่น เขาก็จะเล่นคนเดียวนะ เห็นคนเนี้ยเขาเล่นคนเดียว ก็ ก็เป็นคนที่รู้สึกสงสารเนาะ คือว่า เฮ้ย เขาน่าจะเหงา หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลย อ่า ไปเล่นกับคนนี้นะ เหมือนทักว่า เออ เป็นยังไง หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ เออ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาเล่นด้วยกันทุกวัน เออ นะ เป็นคนที่แบบว่า เออ คน คนที่แบบ เพื่อนเยอะ ๆ หรืออะไรเงี้ย บางทีเราก็จะไม่ค่อยสนใจเนาะ แต่เราจะสนใจคนที่แบบ เออ นะ คนเนี้ยมัน เออ น่า น่าเล่นด้วย อะไรอย่างเงี้ย เออ น่าเล่นด้วย นะ อืม แล้วก็วันหนึ่งก็ได้ไปบ้านเขานะ บ้าน เอ่อ เด็กคนเนี้ยก็จะอยู่คนละซอยกันนะ อ่า เขาก็จะแบบ อ่า พี่สาวเขาก็จะมาตักน้ำอะ ตักบ่อน้ำ เมื่อก่อนสมัยก่อนนี่ไม่ ยังไม่มีน้ำประปา อ่า พี่สาวเขาก็จะมาตัก อ่า อ่า น้ำที่บ่อน้ำ อุ๊ย เป็นคนที่สวยมากเลยนะ พี่สาวเขาสวยมาก ผมยาวสวยนะ สวยมากเลย ก็จะมาตัก อ่า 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 น้ำนะ บ่อน้ำที่ข้าง ๆ เนี่ย ก็ใช้ระยะเวลา อ่า ในการมาก็คือ เอ่อ ไกลเหมือนกันนะ ค่อนข้างจะไกล ก็จะหาบน้ำไปนะ ไปไว้อาบไว้ใช้กัน อ่า นะ เขาเรียกว่าไปหาบ หาบ อ่า น้ำอะไว้ใช้ ไว้ ไว้กินกันนะ เออ เราก็ตามไปที่บ้านเขาเนาะ เออ อยากจะรู้ว่าบ้านเขาเป็นยังไง อยากจะไปเล่น อะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย อันนี้เป็นครอบครัวใหญ่ทุกคน อ่า บ้านเขาจะมุงด้วยใบตองนะ ใบตองตึงนะ อ่า จะอยู่ในป่า ก็จะเก็บมาทำ แล้วก็ร้อย ๆ ๆ แล้วก็มุงหลังคาด้วยตองตึง อ่า เป็นบ้านหลัง หลังใหญ่ เป็นกระ กระท่อมอะ อ่า เขาเรียกว่าเป็นกระท่อม เขาก็ เอ่อ เห็นเรานะ เขาก็เรียก อ่า เรียกมา ก็จะ อ่า เป็น เป็นคนที่แบบว่า อ่า ใส่แต่กางเกง แต่ไม่ใส่เสื้อผ้า อ่า ไม่ใส่เสื้อนะ ก็จะเรียกแบบดีใจอะที่เห็นเราอะนะ ก็เรียกไปบ้านเขา อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็ไปนั่งเล่นอะไรอยู่ แล้วเชื่อไหมทุกคน ก็คือแบบว่าเขาก็กินข้าวกัน เขาเรียกเรากิน เราก็บอกว่าไม่ ไม่กิน อิ่มแล้ว อะไรอย่างเงี้ย กินมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็กินข้าวกัน แล้วพอเนี้ย อ่า เขาทำข้าวอะร่วง อ่า อ่า เพื่อนคนเนี้ยเนาะก็ทำข้าวร่วง พี่สาวคนสวยเขาก็จะบอกว่า "กราบข้าวเดี๋ยวนี้" เขาพูดอย่างเงี้ย เราก็ โอ้ เราก็ตกใจนะ อุ๊ย ทำไมต้อง ขนาดต้องกราบเลย เหมือน เหมือนข้าวร่วงลงไปอะ กราบข้าวเดี๋ยวนี้ เออ เขาก็ เอ่อ เขาก็ ก็เชื่อฟังพี่สาวเขานะ ก้มกราบข้าว เออ เหมือนขอ ขอขมาหรือขอโทษข้าวอะ ให้ ให้ขอขมาหรือขอโทษข้าวที่ทำข้าวหก เออ ก็คือเป็น เป็นภาพที่ประทับใจมากเลย แล้ว แล้วก็ ก็กลับมาอยู่ เอ่อ มาที่บ้านเนาะ แล้วก็คุยกับแม่ว่า "แม่ อุ๊ย ทำไมเขาขนาดนั้นเลย เขาทำข้าวหกนิดเดียวเองอะ ทำไมถึงขนาดต้องกราบข้าว" อืม แม่ก็บอกว่า "ไม่รู้อะไรหรือ อ่า ไม่รู้อะไรนะ แม่จะเล่าให้ฟัง คือครอบครัวเนี้ยเขาเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะยากจนนะ เออ แล้วก็หาเช้ากินค่ำ คือยากจนกว่าครอบครัวอื่นน่ะ แล้วลูกหลายคนด้วย วันหนึ่งนะ อ่า ที่บ้านน่ะมันจะมีหมอประจำบ้านเนาะ อ่า หมอประจำบ้านมัน เขาเรียกว่าหมอ หมอชาวบ้านน่ะ เขาลุก ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาที่จะแบบคล้าย ๆ กับว่ามา มาเอาข้าวที่แช่ไว้หรือข้าวที่หม่าแล้วอะ เอามานึ่งข้าว แล้วก็ก่อนที่แกลุกขึ้นมาเนี่ย แกก็เห็นคนตะคุ่ม ๆ ๆ อา ขโมยข้าว เออ ขโมยข้าวสารที่แช่แล้วอะไป แล้วก็วิ่งไปนะ แล้วก็ทีนี้เขาก็รู้ว่าเป็นใครนะ ก็เลยบอกว่า เออ เขาเอาไปให้ลูกเขา อืม นะ เอาไปให้ลูกเขา เออ เขาบอกว่า เขาก็บอกเมียเขาว่า เออ แช่ใหม่เหอะ เออ ไม่ ไม่ ช ช่างเขาเหอะ เขาเอาไปให้ลูก อา เนี่ยก็คือ อ่า นะ แต่แม่ก็บอกว่า คนคนนั้นก็คือพ่อของเด็กคนเนี้ย เราเห็นแล้วก็ โอ้ ขนาดต้องแบบขโมยข้าวที่แช่แล้วมาให้ลูกเหรอ อะไรอย่างเงี้ย นะ เขาเรียกว่าคนเรานะ อ่า มีหลายระดับเนาะ บางทีก็แบบ อ่า ไม่รู้จะเอาที่ไหนนั่นแหละนะ เออ มา คือมันเป็นความประทับใจนะทุกคนนะ อันนี้ก็จะทำหมูแล้วนะ ประทับใจมาตั้งแต่ อ่า นะ อ่า มันมา มาตั้งแต่ ตอนเป็นเด็ก ทุกวันเนี้ยยัง ยัง ยัง ยังแบบว่าเวลาข้าวตกข้าวอะไรเนี่ย จะ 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 ร ไหว้ข้าวหรือว่าขอ อืม